สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่ หรือคนที่กำลังคิดริเริ่มจะปลูกกล้วยนะครับวันนี้จะพามาเรียนรู้ในแปลงกล้วยนะครับ พามาเรียนรู้ในแปลงกล้วยเดี๋ยว แปลงเนี้ยเรามาดูหลายรอบแล้วนะครับ ปลูกหน่อน่าจะประมาณ10,000 กว่าหน่อครับ ปลูกเป็น2รุ่นนะครับเดี๋ยวจะพาดูวันนี้ก่อนหน้านี้เรามาสอนเรื่องการค้ำการห่อ ครับ จะมาตรวจงานว่าทำถูกวิธีไหมนะครับจะให้ดูเครือนะครับ เนี่ยครับลูกยาวนะครับ สวยเลยครับ ลูกยาวผิวสวยนะครับจำนวนหวีก็เดี๋ยวนับ 1 2 1 2 3 4 5 6 หวีครับ เครือนี้6หวี เดี๋ยวดูอีกเครือหนึ่งครับเครือนี้กี่หวี เครือนี้ได้1 2 3 4 5เครือนี้ได้5หวีนะครับ อันนี้อายุห่อได้แล้วนะครับสังเกตนะ สังเกตลูกชี้ขึ้นฟ้าแล้วนะครับ ก็จะมีบางเครือนะครับที่ห่อไปแล้วที่ทำการห่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับห่อไปแล้ว นะครับมืดหน่อย ส่วนต้นที่ยังไม่ห่อนะครับยังไม่ตกปลียังไม่ตกเครือนะครับ สังเกตนะครับจะมีไม้นะครับจะมีไม้อยู่ลำหนึ่ง อันนี้คือไม้เราจะเอามาไว้ดามต้นนะครับ การดามก็คือช่วยพยุงต้นนะครับให้ อย่างแรกเลยก็คือดามเนี่ย คือการเตรียมไม้ แหละเตรียมไม้ว่าเราเตรียมไม้ไว้สำหรับต้นนี้นะคือทุกต้นมีไม้เตรียมพร้อมนะครับเมื่อเขาตกปลีตกเครือขึ้นมานะครับเราก็จะมีไม้ไว้ค้ำได้เลยนะครับอย่างแรกอย่างที่สองการดามเนี่ยครับการเตรียมไม้ไว้เนี่ยการดามก็คือช่วยพยุงลำต้นนะครับจากลมกรณีลมแรงเขาช่วยพยุงลำต้นไว้ได้นะครับช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ 100% แต่ก็ยังดีกว่าแปลงที่ไม่มีไม้นะครับ แปลงที่ไม่มีไม้เนี่ย ถ้าลมแรงๆนะครับแรงหมายถึงลมพายุลมแบบ ต้นไม้หักประมาณนั้นนะครับจะกระทบนะครับ จะทำให้ หักล้มเสียหายได้นะครับ ก่อนไหนๆลงทุนมาหลายเดือนแล้วนะครับก็เตรียมไว้หน่อยก็ดี เนี่ยครับสังเกตดูเครือดูปลีนะครับ ลูกใหญ่ยาวนะครับต้นค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ต้นค่อนข้างสมบูรณ์ เตรียมไม้ไว้ค้ำแล้วนะครับ มี แทบทุกต้นเลยนะครับที่เป็นต้นใหญ่ๆ เท่าที่สังเกตดูนะครับ การค้ำทำถูกนะครับการค้ำถูกวิธี ให้ดู นี่ครับแต่ว่าการผูกงวงนะครับการผูกงวงการผูกหลังเครือไว้นะครับทำไม่ถูกนะครับวันนี้เดี๋ยวจะบอกปรับแก้แล้วกัน เนี่ยครับ มีการใช้ปุ๋ยคอกนะครับร่วมด้วย ปุ๋ยคอก น่าจะเป็น ขี้วัวนะครับ เท่าที่ดู ตรงนี้ก็คือช่วยในระยะยาวดินดีนะครับ ดินจะดี อันนี้ใครเนาะสวัสดีครับ เจ้าของสวนหรือเปล่าครับเนี่ย
เออ
<laughs> ลุง
ของสวนนี่แหละ
อ๋อแล้วลุงก็ไปไหนครับ
คุยไลน์เลยเหรอ
เมื่อกี้ผมโทรคุยกับเฮียแก
ลุงโสพล
ครับ
แล้วลุงถึงอ่ะ
ลุงตึงยังไม่เจอ
บางที่ผมแกโทรมาหาผมเมื่อกี้เนี่ยแกไม่รับโทรศัพท์เลย
อ๋อ ครับครับ
ยาวเลยไหมเนี่ย
ครับผม
เออ
เนี่ยครับเนี่ยเกษตรกร <laughs> ผู้จัดการสวนเดี๋ยววันนี้จะบอกนะครับมีทำผิดวิธีอยู่บางส่วนเล็กๆน้อยๆครับครับ
บางทีเราก็เอากันลมไว้ก่อนครับ เอากันลมเพราะลมมันแรงด้วย
ครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีเนาะ ครับเนี่ยครับสภาพแปลง เดี๋ยวให้ดูเครือนี้ อันนี้พิทัศน์นะครับอันนี้พิทัศน์คนดูแล เดี๋ยวเปิดโชว์หน่อยสิครับเป็นยังไงเครือนี้ อันนี้เป็นเครือแรกเลยใช่ไหมพี่
หายใจแรกเลย
เครือแรกเลยที่ออก โอ้ลูกใหญ่แล้วครับเนี่ยครับผลของการห่อเห็นไหมครับ ผิวสวย ผิวสวยครับนี่คือการห่อตรงเวลาห่อทันเวลา เครือนี้เป็นเครือแรกของสวนเลยครับ จริงๆแล้วถ้าจะตัดก็ตัดได้เลยแต่ถ้าจะเลี้ยงไว้ก็อีกไม่เกิน1 อาทิตย์ครับเพราะว่าแก่จัดละ อันนี้คือกล้วยเครือแรกที่ออกก่อนนะครับนี่แหละครับสาเหตุที่เรา ต้องให้ความสำคัญกับต้นเล็กๆนะครับก็คือพยายามให้เขาเสมอกันโอเคพี่คลุมปิดไว้ได้เลยครับ ครับ คือถ้าเราให้ปุ๋ยสม่ำเสมอครับเครือเขาก็จะออกตกเครือพร้อมๆกัน พอตกเครือพร้อมๆกันการเก็บเกี่ยวก็จะง่ายครับกล้วยก็จะเป็นรุ่นเดียวกันทั้งสวนนะครับอาจจะหนีกันก็หนีกันไม่มากอย่างเงี้ยครับ ดูครับหน่อเพียบเลยครับ มีแต่ได้กับได้นะครับปลูกกล้วย ได้กล้วยแล้วได้หน่อขยายพันธุ์ต่อเหลือก็ขายได้นะครับ
อืม ครับผม
มีการบำรุงดินโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยคอกระยะยาวก็คือปลูกซ้ำที่ได้ไม่มีปัญหา
ปลูกซ้ำที่เดิมได้ใช่ไหม
ปลูกซ้ำที่เดิมได้ครับ
รอบที่สามที่สี่ขยายมัน
ใช่ครับ ค่อนข้างถือว่าโอเคนะครับแปลงนี้ถือว่าสวยเลยนะครับเกษตรกรสนใจมาดูนะครับแปลงนี้ที่ไหนพี่
บุงเข้ครับผม
บุงเข้บุงเข้
ทางมาถาวรนิมิตครับ
บุงเข้เดี๋ยวนะบุงเข้วัดบุงเข้เหรอฮะ
ครับผม
วัดบุงเข้ตำบลอะไรครับ
ครับ ตำบลหินตั้งครับผม
ตำบลหินตั้งอำเภ
อำเภอเมือง
อเมืองจังหวัด
ครับผม นครนายกครับ
นครนายกนะครับ โอเคครับใครเกษตรกรสนใจนะครับอยากมาดูแปลงตัวอย่างเราแวะมาดูได้นะครับ ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับไม่หวงวิชานะครับปลูกแล้วเรามีตลาดรองรับด้วย
ก่อนถึงวัดบุงเข้ขวามือครับ
ก่อนถึงวัดบุงเข้ขวามือนะครับแปลงใหญ่ๆเลยครับตรงนี้มาถึงวัดก็เห็นเลยครับ ใครไม่เห็นก็ตาบอดแล้วครับเพราะแปลงใหญ่มาก <laughs> โอเคนะครับสนใจสั่งซื้อหน่อพันธุ์นะครับเรามีจำหน่าย จะน้อยจะมากนะครับ10หน่อ20หน่อเราก็มีบริการส่งเนาะมีการส่งเคอรี่ด้วยนะครับ มีการส่งเคอรี่ด้วย มีกล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่นะครับราคาย่อมเยาวโทรถามราคาเอาแล้วกันเพราะว่าแต่ละพันธุ์แต่ละจำนวน ราคาต่างกันนะครับเราขายหลายราคานะครับอาจจะให้รายละเอียดได้ไม่หมดโทรนะครับเบอร์ 0925488631 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ โทรได้ที่เบอร์ 0925488631 นะครับคุณยาวตลาดไทนะครับหรือจะทักไลน์ก็ได้นะครับใครที่เล่นไลน์นะครับ เล่นไลน์เรามีตารางราคาให้ดูนะครับไลน์ที่เบอร์ 062 115 1426 นะครับ ไลน์ที่เบอร์ 062 115 1426 โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเช่นเคยครับแวะมานะครับเยี่ยมเยียนเกษตรกรนะครับกล้วยใกล้ตัดได้แล้วนะครับ อีกประมาณ3 สัปดาห์ก็น่าจะเริ่มตัดเยอะแล้วนะครับดูละพอเมื่อกี้เครือแรกก็ใหญ่ไปเลยแล้วครับ ถ้าอากาศร้อนๆหน่อยอย่างนี้ก็กล้วยจะโตไวนะครับใบเขียวปีเลยนะครับแปลงนี้ไม่มีปัญหานะครับเชื้อรากินใบก็ไม่เจอนะครับการจัดการค่อนข้างโอเคเรื่องน้ำไม่ขาดนะครับช่วงนี้มีฝนมาช่วยด้วย ถือว่าโอเคเลย โอเคนะครับเกษตรกรสนใจปลูกติดต่อมาได้ครับปลูกน้อยปลูกมากปลูกไม่ปลูกโทรมาปรึกษามาคุยกันก่อนก็ได้หรือต้องการตลาดรองรับปลูกเยอะจำนวนมาก หลักพันหลักหมื่นต้น โรงงานรับซื้อเราอยู่สูงเนินครับโคราชอำเภอสูงเนินโคราชนะครับหจก.คุณยาวกรุ๊ปเนาะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ